พี่น้องอสม.ทุกท่านครับวันนี้แจ้งข้อสั่งการประชุมติดตามสถานการณ์โรคไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อแจ้งให้อสม.ทราบและดำเนินการนะ เป็นหนังสือของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ เรื่องแจ้งข้อสั่งการประชุมติดตามสถานการณ์กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หนังสือลงวันที่ 24 สิงหาคม 2566 นะมีไปถึง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ ด้วยกระทรวงสาธารณสุขได้แจ้งข้อสั่งการ ประชุมติดตามสถานการณ์กรณีโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 ครั้งที่ 11 เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2566 เวลา 07:30 ถึง 12:00 ณ ห้องประชุมชัยนาทนเรนทร ชั้น 2 อาคาร 1 สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การดำเนินงานป้องกัน ควบคุมโรคมีประสิทธิภาพและเป็นไปตามนโยบายของผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ในการนี้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพพิจารณาแล้วเห็นควรแจ้งข้อสั่งการ ประชุมติดตามสถานการณ์ กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครั้งที่ 11 ในรูปแบบไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้หน่วยงานของท่านดำเนินการประชาสัมพันธ์ และแจ้งให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือว่าอสม.ในพื้นที่ทราบและดำเนินการสื่อสาร เน้นย้ำอสม.สำรวจลูกน้ำยุงลายทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ให้ทีมสามหมอให้ความรู้ ดูแลประชาชนโดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์ ตามข้อสั่งการดังกล่าว รายละเอียดตามสิ่งที่ส่งมาด้วย สามารถดาวน์โหลดจาก QR Code ที่ปรากฏด้านล่างนี้ จึงเรียนมาเพื่อทราบและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปจากขอบคุณนะครับก็คือ ลงนามโดยท่านรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพปฏิบัติราชการแทน อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ QR Code ที่แนบมาคือด้านนี้ครับซ้ายมือ ซึ่งผมสแกนแล้วนะครับออกมาเป็นหน้าจอนี้นะ มีเนื้อหา3แผ่นนะครับ ก็เป็นเรื่องข้อสั่งการที่ท่านประธานนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขมีข้อสั่งการนะ เรื่องแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการโควิด -19 ปี 6667 นะครับหน่วยดำเนินการ ก็เป็นสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดและกทม.และก็กรมควบคุมโรค เรื่องที่2คือเรื่องของการบริหารจัดการยาและเวชภัณฑ์โควิด -19 ของกองบริหารการสาธารณสุขสป.เรื่องถัดมาเป็นเรื่องของการมอบกรมการแพทย์พิจารณานำอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์นะครับกลับมาใช้ ก็เป็นเรื่องของกรมการแพทย์นะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของกรมควบคุมโรค มอบกรมควบคุมโรคสื่อสารเร่งรัดฉีดวัคซีนโควิด -19 เพื่อลดการป่วยรุนแรงและการเสียชีวิตนะครับ และก็เรื่องอื่นๆนะเป็นสถานการณ์โรคไข้เลือดออก ที่เกี่ยวกับพวกเราเนี่ยนะครับที่ไฮไลท์ไว้เป็นสีส้มๆเนี่ยนะครับก็คือ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ สื่อสารเน้นย้ำอสม.ให้สำรวจลูกน้ำยุงลายทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายและให้ทีมสามหมอให้ความรู้ดูแลประชาชนโดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์นะ เพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับไวรัสซิก้าด้วยนะครับ เหมือนข้อสั่งการด้านบนนี้เห็นไหมครับเนื่องจากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสซิก้าในประเทศไทยพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2566 กระจายทุกภูมิภาคทั่วประเทศและพบหญิงตั้งครรภ์ติดเชื้อไวรัสซิก้าแล้ว 5 จังหวัดนะครับนี่คือเรื่องที่ส่งสารให้พี่น้องอสม.นักรบชุดเทาช่วยกันนะ เขาเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องของการสำรวจลูกน้ำยุงลายทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะครับ และให้ทีมสามหมอให้ความรู้ดูแลประชาชนโดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์นะ พี่น้องอสม.รับทราบและดำเนินการตามข้อสั่งการดังกล่าวนะ เพราะเดี๋ยวเขาส่งมาผ่านทาง ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแล้วก็เดี๋ยวเขาก็กระจายนะครับให้รพสต.ในพื้นที่รับรู้รับทราบแจ้งให้อสม.ปฏิบัติโดยทั่วกันนะ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ